เบสท์ รักษ์วนีย์ประกาศชัดเลิกเปย์ผู้แล้วหลังเพื่อนซี้แท็กข้อความหา เป็นอีกหนึ่งสาวสวยและรวยมากสำหรับยูทูบเบอร์และนักแสดงสาวมากความสามารถ เบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ที่ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งถอยรถหรูป้ายแดง แถมเจ้าตัวก็ยังโดนแซวยกใหญ่ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวโสดที่สวยและรวยมาก และที่สำคัญสาวเบสก็ยังขึ้นชื่อเรื่องสายเปย์อีกด้วยที่เวลามีความรักเมื่อไหร่แน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นทุ่มหมดหน้าตักเปย์ให้ทั้งใจและสิ่งของ และล่าสุดเบสก็ได้แชร์สตอรี่อินสตาแกรมของรุ่นพี่คนสนิทอย่างจีน่าเดอะเฟส โดยเป็นข้อความที่ถูกเขียนเอาไว้ว่า หายากนะผู้หญิงที่เปย์ผู้ชาย ซึ่งจีน่าก็ได้เขียนข้อความต่อว่า เจอน้องผมหน่อย และแท็กมาที่ตัวเบสท์ รักษ์วนีย์ งานนี้ทำเอาเบสถึงกับหัวเราะหนักมากพร้อมประกาศชัดๆทันทีว่า หนูเลิกเปย์แล้วพักค่ะ